ที่ว่าใครจะมาดูด้วยจะตีสี่
อยู่กับในนามสกุล
test test
สาม
อรุณสวัสดิ์ฮะ มาดูที่ว่าจะมีใครเข้ามาดูไหม
ยังครับยัง ผมมั่นใจสายตาคุณแล้ว
เล่นกันยันหว่าง
เล็กไลฟ์ด้วยครับอยากฟังเสียงครับ
นี่ไง ลองดูจะมีใครเข้ามาไหมอยากจะรู้ใครเข้ามาคนแรก
บ้านช่องไม่กลับครับ
บ้านช่องไม่กลับ
สติ๊กไลท์เราก็มีลูก
ไม่ยอมนะไม่ยอมกัน อ่า ยัน ยันเช้าฮะยันเช้าครับ นี่คุณคือผู้โชคดีที่เข้ามาดูคนแรก โอ้ ใครบวก อันนี้อันนี้ชิงดำมันเล่นกันไม่ยอมกันก็เลยจบตรงนี้อันนี้เป็นการชิงแล้วฮะ ก็เป็นเสี่ยหมีตั้งแต่นั้นนะตั้งแต่คู่ช่วงเที่ยงคืนอะไรนั่นนะครับคู่กับ F แล้วก็เสี่ยโป้คู่กับบูม ก็เลยไม่อยากจะรู้ว่า จะเข้ามาชมกันกี่ท่าน นะเดี๋ยวมาดูเสี่ยหมีตีตรงนี้ก่อน ไกลๆ โอ้สิบกว่าท่าน มา ไม่ทราบว่านอนกันหรือยังหรือว่าเพิ่งตื่นกันมาครับเนี่ย มีใครยังไม่ได้นอนหรือว่ามีใครเพิ่งตื่นครับเนี่ย แต่ที่แน่ๆการันตีได้ที่เห็นทั้งหมดในนี้ยังไม่มีใครนอน เอา เสี่ยโป้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะครับว่าชมอยู่ที่จังหวัดใดนะฮะแล้วขณะนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ อือหือเรียกว่าตียังพอสกิดเปลี่ยนได้นะครับ ไทยกินเนี่ยมันเป็นเกมตัดสินนะครับมันชิงดำมันสลับกันไปทีแรกว่าอ่า เสี่ยโป้บวกไปก่อนสองแล้วก็มากลับมาก็เสี่ยหมีมาบวกอีกสองทีนี้ก็มาแข่งกันต่อ ก็ผัดกันชนะผัดกันแพ้อยู่จนมาถึงตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ยังยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครบวก คือสลับกันไปมาครับ เกมเกมมันเอ่อ มันกินกันไม่ขาดฮะมันกินกันสองแล้วก็สู้กันไปแล้วก็กินกัน ถ้ากินสี่สี่เกมเนี่ยก็จะจบ ทักดิทัก ที่ไหนนี่
แนนไม่หลับไม่นอนบ้างโอ้โห บางแนนไม่ดูเหมือนดีดเลย
แปดคน สิบแปด
ผมกดนี่เขาเสีย
เหลือน้อยใช่ไหม
อืม ตาเอ หายหมดเลย หายเขาตกใจทำโทรศัพท์ตกหมดเลย
ก็หาไว้เยอะ เฮ้ยไปไหนอ่ะ
นี่ว่า
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยวะ
นักกีฬาก็ ล้ากันแล้วนะฮะแต่ด้วยด้วยเกมมันมันกินกันไม่ลงอะครับ
จุดดีนะ จบเด้งกึ๊ก
จากเล่นกันเก้าแต้มตอนนี้เหลือเจ็ดแต้มแล้วนะครับ
เออเราจะมีบัฟเลยแล้วใช่
ผมยังมีดูอยู่
มันหินมันซับ
ไม่ใช่แล้วเขาตื่นมาทำงานแต่เรายังไม่ยอมหลับยอมนอน
บีบเขาคนนี้ง่ายกว่า มันก็เล่นง่าย
จากเก้าแต้มตอนนี้ก็ลดมาเหลือเจ็ดแต้มนะครับ นี่ฮะมันมันมันเบียดกันจริงๆฮะ
มาลงเสียเสีย หาย
โอ้เก่งเลย บัฟปะ
ยังถือหางอยู่ครับกลับไม่ได้ เนี่ยฮะ
อ๋อ
เรียกว่าไม่ยอมกันครับ
แต่เนื้อคือรัฐบาลประกวดหลังหรือเปล่าโถ
ทิ้งกันเลยนะป๋า ป๋าแนนยังไง
ถีบไหม
สีเปลี่ยน
ไม่เดินครับเสียจุดสวยอยู่โทษที
โอ้แต่แต่เรียกว่าเล่นกันไม่มีแผ่วนะ แต่ล้า เนี่ย โอ้โห อุตส่าห์บอกไม่มีแผ่ว
ถือว่าผมพลาดแล้วเด้อ
ตีสมุดเลยกู
เข้ากัน
โอ้โห เออให้มันสมกับบรรยายบ้างไงโอ้โหมันตีกัน
ตอนนี้ไล่ตีแล้ว
เฮ้ยจอดเฮ้ย บับ
ฝากถามบุญหน่อยครับ
เดี๋ยวมีที่เก่งเลย
พื้นสะพานใหม่ หรือนอนราชบุรี
บางแน่เลย ทะลึ่งจัดเลยบาง
วัด
บังทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
วัดกันที่หัวใจ
ทำไมทะลึ่งจังเลยอะฮะ
หัวไม่เลยอยากเป็นที่ให้กูเลย
สี่ลูกแล้วครับเสีย
ทำไม
เราเหลือสามใบ
ทำไม
ลูกใครได้ลูกบุญ
ให้ฝากซอยบูมหน่อยครับวันนี้นอนสะพานใหม่ไม่รู้นอนราชบุรี จะไปหาเย็ดที่
ป่าไม่มาอย่าพูด
ใครได้สาม สี่ลูกครับเสีย
ลูกข้าม
เดี๋ยวตีเก้า หมดสภาพเลยกู
บูม
อืมแล้วกูก่อน
บูม
บูม
แกบอกว่าเรา เรา
เรา
สามตีใช่ไหมเกม
เล้าอะไรอ่ะเดี๋ยวก็เล้ามั้งอ่ะ ทำคอนเทนต์ยังวันเนี้ย
ถ้าตีลูกโดน
เดี๋ยวถ้าไม่ทำเดี๋ยวเรียกพี่ปุ๋ยให้
ตีลูกโดน
ตอนเขาสองแต้มไงเขาเขามีกี่แต้ม
เขามีสามแต่ก็ได้สอง
สาม เขาได้สองแต้มเหลือเหลือสามเหลือสามใบ เขาได้สองแต้มอยู่
แต้มห้าสามเหลือสามใบ ไม่ถ้าเสียตีโดนใช่ไหมไม่ติด ลูกนี้เขาได้เขาเข้าเกมไง
เขาเข้าเกม
อ๋อลูกนี้เขาได้อยู่
ใช่
ทางเดียวที่ว่าคือ ทางเดียว
เขาเสียเสียวัดเล่นเลยครับ ตีตกหน้ากับตีข้างหัวครับของลูกโอ้ย เสียโป้ผิดลูกหนึ่งแต่ก็ติด
เฮ้ยตีเป้าเลยเฉยเลย นึกว่าตีจะตีลูกติดตีเป้าหนีตายแต่จริงๆตีเป้านี่ก็เสียแต้มนะเพราะว่าลูกของเสี่ยหมีหมดแล้ว แต่เพิ่นว่าลูกของเสี่ยโป้ฝั่งที่เหลือไม่พอเกม ยอดนักสู้ รอรอโดอยู่อะ
หกนะ
หมอนี่ก็เลยได้ไปเท่าไหร่
สามเป็นหกฮะ
เป็นหก คือลูกเหลือในมือไม่พอเกม ทีนี้ก็เลยตัดสินใจตีเป้าไปนะฮะ
โอเค
โหแล้วโดนด้วยถ้าไม่โดนเมื่อกี้ติดเกมแน่นอนนะครับ โอ้โห
ไม่ต้องขอมีลูกเดียวแล้วมีเดียว
มาดูฮะเดี๋ยวจะเกมแล้วเดี๋ยวเดินดูให้ครับ ลูกไม่โดนตีโดนเป้า นี่ฮะยังอยู่นะครับยังอยู่กันหมดนะฮะเช็คเช็คยังอยู่กันหมดครับอยู่กันหมดทุกคนไม่ไปไหนนี่ฮะอยู่อยู่ครบ อยู่ครับอยู่ครบครับอยู่ฮะอยู่หมดฮะเช็คชื่อครับเช็คชื่อ
ตรวจรายชื่อกันนะคะ
เช็คชื่อ
ครับครับ
อะไรไลฟ์สดใช่ไหมคะ โอเค
มั่นใจอยู่พี่มั่นใจยกเข้าเลยเลย
โอ้
ไม่เปลี่ยนแค่โซนไม่ใช่เหมือนตีสองมันบีบนะบีบข้างในก่อน
เท่าไหร่ สามสิบปอนด์ และสกอร์ ห้าหกนะครับเล่นกันที่เจ็ดแต้มเดิมทีสู้กันที่เก้าแต้ม
กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็สู้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับก็เลยขยับแต้มให้เหลือเจ็ด
ตีข้าวต้มดีกว่า
โดยที่นี่ครับ
เลี้ยงข้าวต้มมาที
เสี่ยโป้นะฮะ ขึ้น แต้มไปที่หกเสี่ยหมีได้ห้าครับ
ถ้าตีเลี้ยงผมไปหมดแหละ รู้ว่า
มีโอกาสเกมได้ทั้งสองทีม
เลี้ยงเมียไม่ไปค้าขายเลย
มาดูลูกตีเสี่ยโป้โอ้โหลงเหล็กนะฮะ
ถ้าตีสี่แล้วเดี๋ยว
ดูเล่นยันว่างไม่มีลดละเลยนะไม่มีแผ่วนะ
ยะเปลี่ยนนี้เกมได้
โอ้โห
เปลี่ยน
นี่ฮะมาดู เซ เอฟ ถ้าเข้าเปลี่ยนนี่มีลุ้น นี่ครับ อือหือต้องยอมรับนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยต่ำมาแล้วเฮ้ยติดเชื้อปิงว่ะเฮ้ย เฮ้ยที่เกมดีอะ
ต้องบอกว่า
ดูที่ดู
ยุงกัดตั้งแต่หัวค่ำยันหว่างเหมือนกัน
ดู ดูปักมือ จุกปักมือ
ถ้าโดน เราออกลูกหลังเขาไม่เป็นไรกูให้เสียหมีตีแล้ว
มาดู โอ้โหเป็นไงฮะเสี่ยโป้มีเสียงอะ
ต่อ
ตีเลยเสีย
ตั้งแต่หัวค่ำยันหว่างกันนะ
ลูกเขาเสียถ้าเสียตีบักอยู่
ไม่ใช่ ตี
เขาติดเราก็ต้องติดคืนเขาบ้าง
อย่าสาวตลก
ตองหน้าเตียเลย
ห้าสิบเมตรร่วมสามพัน
เข้าอ่ะดีแล้ว
ก็มีแค่สองเมตร
ตองสามไม่เข้ายากแล้วก็ตีตี
ตีมต้องติด ระยะมัน เข้า ตีรับสองดีกว่า
สั้นหน่อยหน่อย
เนี่ยก็ตีรับสองเอา
ตีครับเสียเอา
อืม นี่ก็ตีสี่พอดีเลยฮะ
ตีสี่แล้วเหรอคะ
อืม
อ่า จะได้อาบน้ำไปทำงานเลยด้วย
ต้องอาบอีกเหรอ ไม่ต้องแล้ว
หยุดไม่ได้
ช่างมาก็ช่างทำไปดิ
จ้างไหม
โอ้โหลำพังต่างจ้างจะเอาที่ไหนยังไม่รู้เลยนะ
จะให้หยุดได้ไงใช่ไหมนนท์ใช่ให้หยุดกันพี่เอฟให้หยุดเมื่อเช้าจ้างที่สองพันที่ยังหยุด
โอ้โหเป็นพวกเราพุ่มยุทธทั้งหัววันแล้ว
เราเป็นเล่นไพ่เสียเอง
โอ้โหนี่ฮะ
นะตีก่อนเสีย
เดี๋ยวไปเล่นไพ่เสีย
ตองตีก่อนเสียตอง
จะ นี่ก็ลุ้นตีเกมตลอดเลย
กูอยากให้เสียตีต่อลูกเข้าเสีย อ่อนกว่ากูเยอะ
เจ๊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  แต่ตอนนี้เจ๊ไปเลยไหว อีกชุดนึง
โอกาสเกมได้ทั้งสองทีมนะครับเรียกว่า
อยากแพ้ไม่ได้
นี่ฮะบูมกูเซโป้ ได้หกแต้มครับเล่นกันที่เจ็ดแต้ม เสี่ยหมีคู่เสี่ย
เขาถามว่ามึงจะทวงทวงยังไม่จ่ายไม่จ่ายเลย
ไม่เจอมัน
มันไม่จ่ายเลยไม่จ่ายมันไม่จ่ายเลย
มันก็จ่ายมาทีพันสองพันห้าพันอะไรมันหยุดจ่ายไปสองสามวัน
นี่ฮะ มาดูว่าถ้าลูกเป็นรองนะครับแต่ถ้าตีติดนี่มีโอกาสเลยนะ
ปัญหา
เกมจะเปลี่ยน
มันมีเสียเยอะมัน
โดนอย่างเดียวไม่อยู่นะครับ
อายุสิบเก้าแล้วก็พอฟัง
มาดูลูกตีเสี่ยหมี
สิบแปดด้วยมั้งเออสิบเก้า
ถอดตรงนี้นะตกมา
เบี้ย
โอ้โหเรียบร้อยฮะอย่างนี้จบข่าวนะ เราตีติดอย่างเดียวฮะลูกนี้ โอกาสทางเสี่ยโป้โอกาสเกมค่อนข้างสูง
ขวัญเข้าแกงไหนหัวหน้าตายหมดยิงนะครับ
เกี่ยวผมบอก ไม่เกี่ยวผมบอกใจอ่อนเลย
พันหนึ่ง กูไม่มีเศษหรอกห้าร้อยเอาตอน พันหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเอา
ผมก็โดน ไหนที่ผมโดนไปห้าพัน
อือหือเนี่ยถ้าลูกเมื่อกี้อย่างนี้นะ
มีเลือกสุดท้าย
มีลุ้นนะ
แต่ที่จะ
ลูกทางด้านเสี่ยหมีหมดแล้วนะครับเสี่ยโป้เหลืออยู่สองต้องการแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับเข้ามาเพื่อจะปิดเกมแต่ลูกติดของเสี่ยหมีก็เป็นอุปสรรคนะฮะ
ไม่น่ารอด
ไม่เอาอีบักเลยเหรอสี่
เพราะมันติด ค่อนข้างจะ ประมาณสักศอกหนึ่งแล้วก็อยู่หน้าเป้าด้วย แต่เสี่ยโป้ต้องประคองเข้าให้ตัดนะครับแล้วก็จะหวังตีเกมเอา เอา
เฮ้ย
เอา
ถ้าเข้าผิดหลุดลูกนึงเราเกมอ่ะ
เอา ทีนี้โอกาสเกมได้ทั้งสองทีมแล้วนะครับ
มันบีบ
โอ้โห
ลูกวัดใจกัน
มีโอกาสเกมได้ทั้งสองทีมนะ แจ็คพอตจะไปอยู่ที่ใคร
เออ
แจ็คพอตโอ้โหเอาสกอร์มาหกเท่าชิงดำอีกแล้ว
เตรียมตังค์จ่ายไอ้เหี้ย
บูมบูม
เตรียมตังค์จ่าย
บูมดูก่อน
โอ้ยชิงดำชิงดำเอาอะ
ไอ้เหี้ย
นี่ฮะ
หกแล้วนะ
โอ้โห มาแล้วชิงดำแล้วนะครับ อ่ะมีอะไรจะบอกพี่บ้าง <laughs> มีอะไรจะบอกบอกมา
หาย ไม่หลับไม่นอนมั้งเลยโอ้โห แหม ไม่ดูเหมือนบีบเลยอะ
โอ้โหนึกว่าจะเกมไม่เกมนะ โอ้โหแล้วจังหวะเสี่ยหมีมาติดติดลูกสุดท้ายแล้วก็ลูกไปบังหน้าเป้าอีก โอ้โห มาเสี่ยโป้เมื่อกี้ถ้าตัด ก็จะตีเกมอันนี้เข้าโอ้โหมีลุ้นเลยอะ ชิงดำนะครับ เป็นเกมที่ชิงด้วยแล้วก็ชิงดำด้วยนะครับ
ไปตกโดนไม่จิกดีมันไม่
ดูที่ลูกนี้ก่อนใครจะคุมเป้าได้เอานะครับ เอานะครับ เนี่ยก็สู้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 อะไรกับพี่บอย <laughs> สู้อะไร หมายถึงถ่างตาใช่ไหม โอ้โหมาดูนะฮะลูกนี้ อุ้ยลงกระบาลเลยอ่ะ โอ้โหลงกระบาลเลยลูกเนี้ย
เมื่อกี้ตีแกนหน้าที่ว่าเนี่ยลูกที่โดนแกนแต่แกนจะออกหรือไม่ออกมัน
ตั้งใจ
ไม่ดีลูกเมื่อกี้ถ้าไม่เทิร์นว่าโดนแกนออกออกออกเหลี่ยมไหนแค่นั้นเองแต่
ตั้งใจ
สิบโมงเป็นโมง
บูม
ยังยังไม่จบ
จะมาเก็บกูอะไรห้าร้อย ต้องไปเลย
อย่าพูดเลยเถอะพี่แมน ไม่ใช่ พี่เจอของพี่ลองของอีสานไปเป็นไง ไหนบอกดิ
เช้าแล้ว
โอ้โหช็อตด้วยแต่มัน ก็เรียกว่ายังช็อตยังเปลี่ยนอยู่นะครับ แล้วต้องบอกว่านี่ชิงดำนะ เป็นเกมตัดสินด้วยแล้วก็ชิงดำด้วยสกอร์หกเท่านะครับต้องการอีกคนละแต้มใครจะได้แต้มนี้ก็ จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ขี่ไปเกมนี้ด้วยนะครับ
มานี่เกมแน่นอนไม่รู้ใคร
ต้อง อยู่ที่ใครจะพลาดนะครับอยู่ที่ใครจะพลาดนะ โอ้โหแต่บอกว่า มุมนี่ เล่นลูกเข้าไม่แทบจะไม่หลุดเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหนี่ได้เป้ามาเนี่ย
เจอแน่นอน
นะครับเนี่ยมันถือว่าแก่นเขาหาเราเยอะขึ้น
ต้องไม่มีใครพลาดนะฮะ
ทำไมอ่ะเจ็บตัว
ใครพลาดมีโอกาส
ใครบอกอย่าบอกอย่าไม่ใคร
ใครขึ้นหลังรถได้นะใครใช้มา
ขึ้นเลยไปไปลงไอ้
นะ
เขาอ่อนนะ เสี่ยโป้เขาอ่อนมาก
จิ๋วก็สู้
มาดูลูกตีเสี่ยหมีลูกนี้ ใครพลาดนี่มีโอกาสโดนปิดเกมนะครับ ลูกนี้โอ้ยสลับด้วยนี่ฮะเสี่ยโป้ โอ้ย
มันห่างกันแต้มเดียวไม่ได้ห่างกันเยอะ มันน่าจะได้ตียันพี่เอฟไง
ตัดสินตัดสิน เปลี่ยนครับ โอ้โหยังไม่มีใครพลาดนะ
ล็อกตรงนี้ไว้ให้ผมหน่อยเชียร์มั่นใจ
ยังไม่มีใครพลาดนะครับถ้าใครพลาดนี่โอ้โหต้องบอกว่า มีเกมนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะ
โดนก่อนครับเสีย
มีหน้ามีบางใจสั้น
เขาบอกเขาบอกเขาบอกแมวควักเงิน
ตีมับเอา
มาดูฮะเสี่ยหมี
เอา
โอ้ยออกข้างนิดเดียวอีกแล้ว
เอาดิ เสียเข่ากับเราเลยเอาดิ
แต่ก็
ไปตอง
จากว่าได้เปรียบตอนนี้ก็มา
มันมีหน้ามีบางใจสั้นลูกหน้าเป้าเนี่ย
เป็นเสียเปรียบสองหน้าสองหลังครับยังลูกยังเหลือฝั่งละสองลูกอยู่นะครับ แต่ยังมีโอกาสเกมได้ทั้งสองทีมนะ
เอา
อือหือต้องสำคัญลูกนี้ ถ้าโดนก็ยังได้ลุ้นอยู่แต่ถ้าติดนี่ก็ยังมีโอกาสนะฮะ ถ้าติดมวนต้วนนะครับต้องบอกอย่างนี้ ดูลูก เนี่ยโอ้โหติดอย่างนี้ครับ
พี่ผมขอลูกนี้เปลี่ยนก่อนพี่
เสี่ยโป้ สองใบนี่ถ้าเข้าเปลี่ยน จะเหลือลูกอีกลูกนึงอยู่ที่เสี่ยเอฟนะครับโอ้มีโอกาสอีกแล้วครับเปิดเปิดโอกาสให้เสี่ยโป้
เออ ตายก็ตายด้วยมือตัวเองพี่
ปิดเกมได้นะครับต้องบอกว่ารูปเกมเหนือกว่านะฮะ มาดูฮะถ้าไม่หลุดถ้าไม่กระชากนะฮะ
เฮ้
เนี่ยครับเนี่ยครับ
ยเอา ไม่รู้ละเราตายด้วยมือเราเองดีกว่าเนี่ย
โอ้โห
ตรงไว้ตรงไว้
โอ้โหเสี่ยเอฟต้องลุ้นให้ตีโดนก่อนแล้วไปลุ้นเสี่ยโป้เอานะครับ นี่ฮะ ต้องลุ้นนะครับ ตีผิดนี่จบเลยนะครับ ตีถูกไปลุ้นลูกสุดท้ายเลยนะครับ
เราถึงรีตรง
นกกาเหว่ามาแล้วครับร้องแล้ว
นี่พูดไง
นี่ครับลูกนี้เสี่ยเอฟ
ต้อง
อ้าว อะไรอ่ะ โอ้โหดีไม่ใช่ เอาแล้วตีลูกสุดท้ายเป็นไปได้อะ
มามาแบบนี้เปลี่ยนไหม
ตีตัวเองติด มาดูลูกเสี่ยโป้นะครับ ลูกนี้ยังไงก็เกมนะครับถ้าไม่ลงเป้านะ ถ้าไม่ได้ลงเป้า มาดูฮะ
เอา
เอ้า โอ้โหลงเป้าอ่ะโอ้เป็นไปได้ไม่เก็บ โอ้โห
ตายไปครึ่งตัวแล้ว
โอ้
แต่เขาไม่เดิน
โอ้ โอ้ เอาแล้วครับเป็นไปได้อะ โอ้เสี่ยเอฟตีลูกตัวเองติดเข้าไปเปลี่ยนเฉย โอ้ ทรมานผู้ชม เป็นการทรมานผู้ชมนะ โอ้
ไปดูนี่แต่ลูกแล้ว
เรียกว่าเล่นอย่างนี้ทรมานผู้ชมนะไม่ให้จบนะ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงอ่ะ จ่ายตังค์เรียบร้อยต้องเอาตังค์คืนกันก่อนนะแล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะครับดูเนี่ย โอ้โหเสี่ยโป้
เสี่ยโป้งงเลยอ่ะ
เนี่ย
ตีใกล้เคียงก็ไม่ว่าหรอกตีไม่ได้
โอ้
ไปเฉยเลย
เนี่ยจะหนีดูเวลาตีปงตีเปลี่ยนตีไม่ดูเลย
โห
เอาเอาในเกมในเกม
โอ้โห เล่นกันสุดๆเลยนะครับเล่นกันโอ้โห สุดท้ายตีเป้าออกไม่มีใครเกมแบบเป็นไปได้อะ
จะไปแพ้ชนะครับ
โอ้โห
ทุเรศเลย
ต้องเกมอ่ะไม่ไม่
โอ้โห
งงมากกว่า
ไม่น่าเชื่อนะ
เมื่อกี้ใครเสมอเกมนี่โดนเสียตังค์
โอ้โห ยังไงก็เกม ตอนตีสี่ โอ้โห นี่ฮะมาชิงดำอีกแล้วครับเปิดลูกนี้โอ้โหหลุดไปแล้วครับเอาแล้วฮะแต่อีกแหละมันเล่นกันแต้มเดียวอ่ะ มันก็แก้ตัวไปขี่เป้าได้ใครขี่เป้าเนี่ยโอกาส
เอาไปเนี่ย
ติดเกมเลยนะฮะ
ผ่านแล้วเมื่อกี้
เพราะว่าเล่นกันแค่แต้มเดียวนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เออไม่เป็นไร
โอ้โห
เดี๋ยวโป้ เดี๋ยวพูดความจริงดิ
ว่า
ดวงก็มาแล้วแต่แม่ง
เมื่อกี้เดี๋ยวโป้ผิดไปเลยอะมันเลย
ตกจุดสวยอยู่นะ
เป็นไปได้นะนี่ชิงดำนะครับ ยันว่างแล้ว แต่ยังฮะเอาเอาแต้มเดียว ขี่เป้าก่อนก็
แหลมมันแหลมไป มันแหลมไปมันแหลมไปตั้งหน่อยตั้งหน่อย ผมเป้าได้
ที่ทุกคนลุกว่า
อือหือ
ไม่ก็ ลูกเขา
เที่ยวมาสักครู่นี้ ลุ้นกันหงายท้องหงายไส้เลยนะ
เดี๋ยวเออ
โอ้โห
หินหยุดไว้ ดีนะหินไม่หยุดไว้
โอ้ยเมื่อกี้
เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่
เกือบตาย
สิบ
พักตั้งเหมือนเดิม
สิบกว่า น่าจะจบทันนะครับ
อันนี้อันนี้ขยับเสียง ลูกแรกกูก็ตกแบบนี้เลยมันพวดมาโดนอะไร
เข้าแก่นวะเผื่อกอดแก่นนะ
แต่ได้หมดเสียมั่นใจ
เล็กหนึ่งดีกว่าเผื่อกอดแก่นนะ
เสียสู้นะ
ไล่แก่นไล่แท็กลูกเขาก็ได้ครับเสี่ย
ทางเสี่ยโป้ก็ยัง รางนี้ได้เปรียบลูกอยู่นะครับ
พี่เล็กตัดเมื่อกี้หน่อยนะ
ยังจะตัดเดี๋ยวอายเขาเยอะไปเลย
ตัดแล้วผมแล้วผมเข้าไปไลฟ์ผมไม่ได้ไลฟ์เยี่ยมนะผมไลฟ์งี้ มีมีแบบนี้ป่ะ
มาดู โอ้โห
เกินไป
แล้วฮะ เสี่ยโป้มีโอกาสแล้วครับ
เข้าเยอะเสียเข้าเป้าเยอะ
เป๊ปไปตองลูกมันอยู่อย่างนี้นะ
ต้องพยายามอีกสองไม้ฮะถ้าอมเป้าได้นี่ เป้าอย่างเดียวที่จะมีลุ้นนะครับ อ้าวตกแล้วออกตกออกเหลืออีกลูกเดียวฮะต้องอมเป้าอย่างเดียวนะครับ
เสียหรือปั่นออกอย่าปั่นเสียอย่าปั่น
อมเป้าอย่างเดียวนะโอ้โหรอดมาสองไม้แล้ว
จังหวะใครจังหวะมัน
พี่ไม่มีแล้วหมดแล้ว
บอกฮอดแล้วโป้
ไม่อ่านรอดแล้วของพาเสียมาไม่รอดแล้วทีนี้
ตีเลย โอ้โหหนึ่งกินห้ากินหก
ไม่ตีทะลุแรกวะ
เรียบร้อย
ต้องตีอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ครับถ้าแพ้เลยเพราะว่าสนามมันมีโอกาสติดค่อนข้างสูงนะฮะ
กะว่าจะไปเข้าหน้าแก่น
แม่แปดแปดแม่แปด
เหลือห้าใบครับโอกาสชนะค่อนข้างนะฮะ
ปูนะบูมตรงนี้ปูนะ
นี่ครับใครบวกก็คือเนี่ยใครชนะตอนนี้ก็คือบวกทันทีเลยฮะ
เจ็บโป้ตีได้
เพราะมันมันผัดกันแพ้ชนะมาตลอดแล้วก็นี่มาชิง นี่ครับแล้วมือนี้ด้วยโหโอ้โหมือนี้ปล่อยให้รอดยากก็เรียบร้อยครับ สุดท้ายก็กลับมาชนะจนได้
ตีอย่างเดียวดีกว่า
อืมโชว์ฮะโชว์แล้วครับอันนี้โชว์แล้วนะ
ไปไปต่ออีกสองเกม
ผมเล่นนะทางผมเล่นนะ เออทางผมเล่นนะผมไม่ได้หนีนะ
เรียบร้อยนะครับปิดเป็นสรุปว่าก็เสี่ยโป้ก็มาบวกนี่นะฮะ
เสียผมสั่งให้เสีย
เขาตัดสินเพราะว่าตั้งแต่เล่นตั้งแต่ช่วงน่าจะเที่ยงคืนนะครับ สู้กันสลับไปสลับมา
กอดกันได้ไปสอง
มันติดเสียมันติดไซเสียลูกเข้าเสียมันติดไซไง รู้ไงว่าตกมันติดไซไง
ขอพักเบรกไว้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีบีบพอให้เขาเข้า
สี่ใบไม่รู้อย่างนั้น
ตีสี่ใบเขาต้องทำครบ
เผื่อมันจอดจอดจอดมา